ทุกคนรถที่จะมาขนข้าวของแม่ประวานไปที่บริษัทคอลลิตี้มินเนอรัลนะคะ มาแล้วมาแล้วจ้า นี่คือน้องยุทธนะคะ เอาเลยใช่ไหม
อ้าวผมใส่รองเท้านู่น
เออใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ไม่มันจะเปื้อนหรอ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่นี่มาให้ตรงนี้ก็ได้
ครับผม
ตอนนี้น้องยุทธก็เรียกทีมทีมทีมงานน้องวินนะคะ มาช่วยอีกคนหนึ่งนะ โอเคแล้วค่ะ เราก็จะได้ เบาแรงกันหน่อยนะคะทุกคน อ่า จะได้ช่วยช่วยกัน จ้ะ จ้ะ จ้ะพร้อมเดินทางแล้วค่ะทุกคน ไปะเราจะไปที่บริษัทคอลลิตี้มินเนอรัลกันนะคะ ไปเลยจ้า แม่ประวานก็ส่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจนี้นะคะทุกคน success ค่ะ เย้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  จ้ะทั้งหมดนะคะ แปดร้อยยี่สิบกว่ากอค่ะ ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับบ้านกันนะบ๊ายบาย